เลขศูนย์ถึงห้าสิบเก้าจะเลือกเลขอะไรดีครับ เออ โอเค ถ้าก่อนจะถามว่าจะเลือกเลขอะไรดี เอาเป็นไม่เลือกเลขอะไรก่อนดีกว่า คือถ้าเป็นปกติแล้วเนี่ยผมอาจจะไม่ชอบเลขสวยๆอะ อย่างแบบเลขที่อยู่ทางซ้ายสุดใช่ไหมครับ รู้สึกว่าแบบเลขมันสวยเกินไปอะ ผมจะไม่ค่อยชอบ เออ แต่ว่าที่ที่ที่ต้องบอกว่าเลขมันสวยเนี่ย เพราะว่าแบบมันมันสวยดีอะ มันพูดง่ายด้วย อย่างเช่น
ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ
แต่ว่ามันมันร้องง่ายไง ถ้าสมมติว่าเป็นเลขอื่นก็จะต้องเป็นแบบสิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสิบสาม สี่สิบสี่ อะไรเงี้ย มันพูดยากอะ เออ แต่ว่าผมไม่ชอบเลขพวกนี้เท่าไหร่ ก็จะตัดทิ้ง แล้วก็อีกเลขหนึ่งที่ก็สวยเหมือนกันนะ ก็คือเลขที่ลงท้ายด้วยเลขห้า เพราะว่า ในนาฬิกา ในนาฬิกาที่เป็นแบบว่าเป็นเข็มใช่ไหมครับ เราก็จะแบ่งเวลาทีละห้านาทีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเลขสวย ผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมก็จะตัดทิ้ง อีกเลขจำพวกหนึ่งก็คือเลขที่มันเหมือนกัน ทั้งหน้าและหลังอะแบบ สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สามสาม สี่สี่ ห้าห้า หกหก เจ็ดเจ็ด แปดแปด เก้าเก้า อะไรเงี้ย ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ นั้นเลขที่เหลืออยู่ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเลขที่ผมโอเคนะ แต่ว่าถ้าถามว่าจะเลือกเลขไหนก็เลือกเลขเจ็ดแล้วกัน <laughs> ผมชอบเลขเจ็ด ไอ้นิสัยที่ ชอบเลขที่มันไม่ลงตัวเนี่ย หรือว่าเลขที่มันแบบถ้าโดยทั่วไปก็จะเรียกว่าไม่สวยเนี่ยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเริ่มมาจากไหนนะครับ แต่ว่าพอจะ พอจะรู้อยู่ว่ามันมาจากอะไรอะ ก็คือ โอเค แต่ก่อนจะไปก็คือขอแวะมาดูที่ นาฬิกาปลุกที่ผม มักจะตั้งตลอดตลอดเลย อันนี้ไม่ใช่แค่ปลุกตอนเช้านะ แบบถ้ามีประชุมหรือมีนัดคุยหรือว่าจะต้องออกไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ย แบบออกไปตอนบ่ายสอง บ่ายโมงครึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ผมก็จะตั้งแบบบ่ายโมงยี่สิบสี่ บ่ายโมงยี่สิบเจ็ดอะไรเงี้ย ก็จะไม่ตั้งแบบบ่ายโมงศูนย์ศูนย์ บ่ายโมงสามศูนย์ หรือแบบตื่นนอนตอนเช้า ถ้าสมมติว่าจะตื่นหกโมง ผมก็อาจจะตั้งว่าเป็นตีห้าห้าสิบแปด หรือว่าแบบหกโมงสามนาที ไม่ไม่ชอบไม่ชอบตั้งให้มันเลขตรงๆ หรือว่าแบบสมมติผมนัดเพื่อนไปเที่ยว หรือว่านัดเจอกันข้างนอกนี่ใช่ไหมครับ ถ้าสมมติผมกะเวลาแล้วว่าแบบผมจะถึงในอีกสิบห้านาทีอะไรเงี้ย ผมก็จะไม่บอกเพื่อนว่าผมจะถึงในอีกสิบห้านาที ผมจะพูดว่าแบบจะถึงในอีกสิบเจ็ดนาที หรือสิบสามนาทีอะไรเงี้ย จะชอบใช้เลขที่มันไม่ลงตัว ทีนี้เนี่ยผมก็ พยายามหาเหตุผลมาพูดอะนะว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น ก็เลยเอาเรื่องเซลล์มาแล้วกัน คือก็พยายามคิดตัวอย่างอะแหละว่าจะเอาเรื่องเรื่องไหนดี จริงๆมันมีหลายเรื่องมาก แต่ว่าเอาเป็นเซลล์แล้วกัน เพราะน่าจะเห็นภาพง่ายดี อย่างเซลล์ตอนที่มันอยู่ในระยะ prophase แล้วมันก็จะแบบเออเป็นแบบ prometaphase อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็อาจจะใช้เวลาสักประมาณสิบเจ็ดนาที เป็นเวลาที่แบบเราเราอาจจะรู้จักเซลล์ชนิดเนี้ย รู้จักเอ่อ microbiome ตัวเนี้ยว่ามันใช้เวลาประมาณสิบเจ็ดนาที แล้วตอนที่มันจะเป็น metaphase ก็ใช้เวลาประมาณสองนาที anaphase อีกหนึ่งนาที แล้วก็ telophase อีกสิบนาทีอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้เป็นเวลาที่เราแบบประมาณขึ้นมาเพื่อให้เพื่อให้มันพูดง่ายๆเพื่อให้มันแบบสื่อสารง่ายๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเวลาจริงๆในธรรมชาติอะที่ธรรมชาติเขาเป็นอะนะ มันก็จะเป็นแบบใช้เวลา เป็นโปรเมตาเฟส สิบหกจุดสี่สามเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหนึ่งสองศูนย์เจ็ดสี่ นาทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเฮ้ยเมื่อกี้ผมพูดนาทีหรือวินาทีนะลืมแล้ว พอเป็นเมตาเฟสก็ใช้เวลา สองจุดสามสามสี่เจ็ดแปดห้าเจ็ดเจ็ด นาที เป็นแอนาเฟสก็ใช้ หนึ่งจุดแปดสองแปดเจ็ดสามหนึ่งหนึ่งหก นาที แล้วก็เทโลเฟสใช้อีก เก้าจุดหกหกสี่สามเก้าเก้าแปดหกสี่ นาที ซึ่งก็จะเห็นว่าเวลามันก็จะใกล้เคียงกันกับที่เราประมาณมันขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่ว่า อันเนี้ยคือสิ่งที่เป็นเลขที่มันสวยงามแล้วในธรรมชาติอะ พูดแล้วเบียวดี <laughs> ผมก็รู้สึกว่าเลขในธรรมชาติก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยอะอย่างเช่นแบบจริงๆตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่แบบช่วงมัธยมต้นแล้วผมก็รู้สึกกับเลขพวกเนี้ยว่ามันอยู่ในธรรมชาติก็เลยชื่นชอบเลขพวกนี้เป็นพิเศษเลขหมายถึงเลขที่มันแบบบ้าๆบอๆอะไรประมาณเนี้ยนะไอ้ที่มันสนับสนุนความคิดความชอบพวกเนี้ยยิ่งไปใหญ่ก็คือยิ่งเรียนก็จะยิ่งเจอเลขพวกเนี้ยมากขึ้นเรื่อยๆอย่างเช่นเลขอะโวกาโดแบบว่าหนึ่งโมลมี หกจุดศูนย์สองสองหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดหก คูณสิบยกกำลังยี่สิบสาม โมเลกุลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับเลขอื่นๆค่าคงตัวของแก๊สจะเห็นว่าเลขมันก็แบบ <laughs> เลขมันไม่สวยอะในความรู้สึกของมนุษย์นะครับค่าคงตัวคูลอมค่าความโน้มถ่วงสากลหรือว่าแบบแรงโน้มถ่วงของโลกที่เราอาจจะรู้จักกันดีแบบว่า เก้าจุดแปด อะไรอย่างงี้ใช่ไหมบางทีก็จะใช้ สิบ เมตร per sec square ไปเลยแต่ยังไงมันก็ยังเป็นเลขที่แบบว่าคงคอนเซปต์ของความยุบยับอยู่ดีอะซึ่ง ซึ่งมันยิ่งแบบทำให้รู้สึกชอบเข้าไปใหญ่ แต่ว่าอ่ะบางทีเลขที่มันแบบว่าค่อนข้างเป๊ะ สวยๆมันก็มันก็มีปรากฏแหละอย่างเช่นแบบในเชิงวิศวกรรมถ้าจะทำสะพานหรือว่าจะทำโครงสร้างที่ค่อนข้างมั่นคงแข็งแรงก็จะใช้สามเหลี่ยมใช่ไหมครับซึ่งจริงๆผมก็ไม่มีความรู้ทางวิศวกรรมนะแต่ก็เคยได้ยินมาเฉยโอเครูปทรงรูปร่างสามเหลี่ยมหรือรูปทรงสามเหลี่ยมก็เป็นอะไรที่เสถียรจริงๆแบบว่า robustness มีการกระจายแรงได้ดีหรือว่านู่นนี่นั่นนะผมผมไม่มีความรู้เท่าไหร่แต่ว่า ทรงในจักรวาลเนี่ยที่เสถียรที่สุดเลย อ่ะใช้คำว่าที่สุดผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะที่เสถียรที่แบบว่าทุกดาวเคราะห์เป็นทรงเนี้ยแบบว่าจักรวาลดาราจักรหลายๆหลายๆดาราจักรก็เป็นทรงเนี้ยไม่ใช่ค่าสามแต่มันเป็น สามจุดหนึ่งสี่หนึ่งห้า เก้าสองหกห้า สามห้าแปดเก้าเจ็ดเก้า สามสองสามแปด สี่หกสองหก สี่สามสามแปด คนที่ฟังมาถึงตรงนี้ก็ อาจจะคาดหวังอยู่ว่าเมื่อไหร่จะเริ่มมีสาระสักทีก็เลย แวะพูดนิดนึงว่าจริงๆช่องนี้ก็คือไม่มีสาระเลยนะ คือไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจทำมาเพื่อที่จะเป็นคลิปสอนคณิตศาสตร์หรืออะไรเลยเป็นช่องที่บ่นความรู้สึกความชอบตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นคนชื่นชอบคณิตศาสตร์เป็นพิเศษก็เลย เอาคณิตศาสตร์มาเพื่อที่จะบ่นอะไรบางอย่างในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็อย่างอย่างเช่นคลิปนี้นี่แหละจริงๆนี่คือคลิปตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะทำในช่องนี้เลยอะไรเงี้ยครับถ้าดูจากชื่อคลิปก็อาจจะงงว่ามันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เออจริงๆก็เกี่ยวแหละเนาะเรื่องความแบบว่าเลขที่แบบว่ายุ่งเหยิงนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับ แต่ประเด็นที่จะพูดก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ ค่อนข้าง ชอบระเบียบแบบแผนมาก แล้วก็ชอบวางแผนมาก คือขั้นตอนในการทำงานทั้งหมดเนี่ย ผมจะชอบขั้นตอนการวางแผนที่สุด แล้วก็จะเริ่มหมดไฟอย่างรวดเร็วตอนที่เริ่มลงมือทำอะไรสักอย่าง <laughs> หมายถึงว่าวางแผนเสร็จปุ๊บ พอจะเริ่มทำก็จะแบบว่า อ่า หมดไฟแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็เป็นคนชอบวางแผน แล้วก็ชอบมองภาพรวมนะครับ ของแผนการ อืม แต่ไม่ไม่เก่งลงมือเท่าไหร่ แล้วก็เป็นคนจริงๆก็ใช้คำว่าเป็น perfectionist ก็ได้ ทีเนี้ยเวลาที่ผมจะทำคลิปคลิปหนึ่งเนี่ย จริงๆก็ทุกอย่าง ในชีวิตที่จะทำเลยนะ แต่ว่าพอเป็นคลิป YouTube ก็ก็ก็พูดถึงการทำคลิป YouTube แล้วกันเนาะ ผมก็จะชอบแบบว่าต้องวางแผนนะว่าจะพูดเรื่องอะไรบ้างใช่ไหมครับ แล้วก็ ต้องมีเนื้อหาสาระสำคัญอะไรบ้าง แล้วก็เรียงลำดับยังไง ซึ่งก็ถูกต้องแล้วหมายถึงว่าเป็นกระบวนการที่ก็ควรที่จะต้องทำใช่ไหม แต่ ผมมันไม่ชอบการที่ทำอะไรแบบนี้เลยหมายถึงว่าไม่ชอบการที่มันทำอะไรเป็นแบบแผนเลย ผมเป็นคนแบบนี้มาตลอด หมายถึงว่า ด้านหนึ่งผมเป็นคนที่ยึดติดกับแผนการ แล้วก็ชอบวางแผนมาก แต่ในใจก็จะเป็นคนชอบเตลิด เป็นคนชอบทำให้แผนมันแหวกแหวกแหกแหกอะไรอย่างเงี้ย เออเหมือนเหมือนแบบว่าวางแผนด้วยการวาดวงกลมขึ้นมาวงหนึ่ง แต่ว่าก็จะชอบให้วงกลมมันยึกยึกยักอะเหมือนแบบว่าไม่ได้ใช้วงเวียนอะแต่ว่าใช้ใช้มือลากเอาอะ แต่ทำให้กลมที่สุดเท่าที่จะทำได้อะ มันจะมีหนังสือหลายๆเล่มนะครับ ที่หลายๆคนก็แนะนำให้อ่านเพื่อที่จะพัฒนาชีวิตหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นอาจจะเป็นอ่านหนังสือพวกนี้ที่ผมพยายามนึกอยู่นะ แต่ว่านึกไม่ค่อยออกเลย เพราะว่าผมไม่ค่อยอ่านแนวนี้เท่าไหร่ อย่างเช่น สิบสอง กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิต Principle เอ่อ Principle นี่ผมไม่คุ้นเคยเลย แต่ว่าเห็นเขาแนะนำกันนะ Atomic Habit หรือว่าแบบอะไรเดีย สี่พัน ชีวิตเรามี สี่พัน สัปดาห์ หรือชื่ออะไรนะผมลืมไปแล้ว เออ แต่ว่าเป็นแนวที่ ผมอ่านไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อ่ะ ก็เลย เออ จริงๆผมก็พยายามอ่านนะครับ สิบสอง กฎ Atomic Habit อะไรเงี้ย แต่ว่า ต่อไม่ค่อยติดมัน คือมันไม่ใช่หนังสือที่ไม่ดีนะ แต่มัน มันไม่คุยกับผมอะ <laughs> แต่ว่าหนังสือที่คุยกับผมอะ จะเป็นอีกแนวนึง ซึ่งก็ทุกคนก็รู้จักกันดี ก็คือแนววรรณกรรม อย่างแบบ แฮร์รี่พอตเตอร์ อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ในหมู่สังคมยุคปัจจุบันที่เป็นวัยรุ่นอะ เออ พูดเลย ในวัย เออ ในวัยรุ่นยุคปัจจุบันนะจะรู้จักหนังสือ The Alchemist มากน้อยแค่ไหน ซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะรู้จักกันในระดับหนึ่งนะ ก็ ก็เป็นหนังสือที่ดัง มาก พอๆกับ แฮร์รี่พอตเตอร์ เลยไหม ไม่แน่ใจ แล้วก็ไบเบิลที่ทุกคนก็รู้จักไบเบิลอยู่แล้วใช่ไหมครับ โอเค หลายคนอาจจะเถียงว่ามันไม่ได้จัดอยู่ในหมวดหมู่เดียวกับ แฮร์รี่พอตเตอร์ หรือ The Alchemist ที่เป็น ที่เป็นเรื่องแต่งเลยใช่ไหมครับ สำหรับผมมันคือเรื่องเล่ารูปแบบหนึ่งเลยที่แบบว่านี่คือสิ่งที่เฮ้ยมนุษย์ใช้ เรื่องเล่าในการส่งต่อความคิดแล้วก็สื่อสารกันมาตลอดแล้ว อันนี้ก็ลองไปอ่านได้ใน Homo Sapiens ใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็เหมือนกับพระไตรปิฎกก็เหมือนกันใช่ไหมครับ คือตอนเด็กๆผมก็คิดว่าพระไตรปิฎกก็จะเป็นเหมือนแบบ เป็นหลักคำสอนที่แบบ list เป็นข้อๆอะไรเงี้ย จนเพิ่งมารู้ว่าจริงๆแล้วมันมันเขียนเป็นเรื่องเล่าเหมือนกับไบเบิลเลย ซึ่งตอนเด็กๆก็คิดว่าไบเบิลก็เป็นเหมือนกันเหมือนกันแบบอะไรนะหลักสิบประการหรืออะไรผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ว่าจริงๆมันมันเป็นเรื่องเล่าอ่ะเออซึ่งผมมาชอบมาก แล้วก็รู้สึกว่าได้รับความรู้สึกจากวรรณกรรมแนวเนี้ยได้ดีหมายถึงว่ามันคุยกับผม ได้เข้าใจกว่าหนังสืออีกแนวหนึ่งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ครับ แต่ว่า เรื่องอย่างแฮร์รี่พอตเตอร์หรือว่าไบเบิลเนี่ย หรือว่า The Alchemist ก็ตามเนี่ยครับ มี structure ที่แข็งแรงมาก แล้วก็เขียนได้เขียนได้ดีมาก แข็งแรงมากๆเลยอะไรเงี้ย อย่าง The Alchemist นี่คือ เรียกได้ว่าแทบจะเป็นต้นแบบของ Hero's Journey ทั้ง สิบสอง ข้อแล้วอะไรเงี้ย Harry Potter ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ แต่ว่าหนังสือที่ผมเพิ่งได้อ่านเนี่ย ซึ่งจริงๆเนี่ยผมรู้จักมันเรื่องนี้ในรูปแบบภาพยนตร์ของ Studio Ghibli นะครับ ก็คือเรื่อง Howl's Moving Castle นะครับ ปราสาทเวทมนต์ของ Howl ใช่ไหมเอ้ย ผมจำไม่ได้ว่าจิบลิเขาตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ ปราสาทเคลื่อนที่ของ Howl มั้งจำไม่ได้แล้ว เออ แต่ว่าคือผมมารู้จัก Howl ในเวอร์ชันภาพยนตร์ของจิบลิที่ได้รับแรงบันดาลใจจากนิยายเรื่องนี้มานานมากแล้ว แล้วก็ชอบมากด้วย จริงๆ อาจจะไม่ได้ชอบที่สุดในภาพยนตร์ของจิบลินะครับ แต่ก็ชอบ อันดับต้นๆเลยนะครับ เพราะว่าชอบโซฟีที่เป็นนางเอกมาก หมายถึงชอบ personality มากๆเลยอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าเพิ่งได้มาอ่านหนังสือที่เป็นตัวแบบต้นฉบับแรงบันดาลใจ เมื่อไม่นานมานี้ที่แหมไม่เอาเวลามาทำคลิป YouTube แต่ว่าเอาเอาเวลาไปอ่านหนังสือ เวลาที่ว่างอันน้อยนิดไปอ่านนิยาย ซึ่งก็เป็น passion หลักในการดำเนินชีวิตใช่ไหมครับ โอเค คือโครง structure อะธีมและพล็อตเนี่ยมันค่อนข้างแข็งแรงครับ ก็เลยโอเคเข้าใจเลยว่าทำไมเรื่องนี้ถึงได้ดังมาก แต่เรื่องนี้ถึงแม้ว่าธีมกับพล็อตเนี่ยจะแข็งแรงมากเหมือนกับเรื่องอื่นๆนะครับ เหมือน The Alchemist เหมือนจริงๆเหมือนวรรณกรรมเยาวชนอีกหลายๆเรื่องแบบต้นส้นแสน ต้นส้มแสนรัก หรือว่าแบบอะไรนะ เจ้าชายน้อยอะไรอย่างเงี้ยผมเออนึกนึกไม่ทันนะครับ แต่ว่าการเขียนของ How Moving Howl's Moving Castle ทำให้ผมแบบช็อกมากว่าเหมือนผมลืมตัวเองไป คือเหมือนทุกวันนี้พอมันต้องทำงาน ชีวิตก็ติดกับแบบแผนมากๆเลยอะไรเงี้ย จนมาอ่านเรื่องนี้คือโอเค คือผมอะชอบที่จะเขียนวรรณกรรมด้วยใช่ไหมครับ คือคนที่อ่านวรรณกรรมเยอะๆก็น่าจะชอบเขียนวรรณกรรมด้วยอันนี้ผมเข้าใจว่าเป็นจุดร่วมหนึ่งของคน รักงานวรรณกรรม ซึ่งผมก็เวลาผมเขียนก็จะวางธีมกับพล็อตที่ค่อนข้างเป็นแบบแผน แล้วก็เวลาคลิเวลาเขียนออกมาเนี่ย ผมจะเขียนให้มัน clean ที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ไปๆมาๆมันก็ไม่ใช่สไตล์การเขียนผมเลยนะจนมาอ่านเล่มนี้ถึงแม้ว่าธีมกับพล็อตเนี่ยจะแข็งแรงมาก และเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะ คือมันไม่ได้เป็นเส้นตรงหมายถึงว่ามันแข็งแรงแบบเนี้ย แต่ว่าเวลาที่เขาบรรยายมันเป็นแบบนี้เลยมันปั๊บปั๊บ แบบ คือพออ่านจนจบแล้วมันก็กระแทก หัวใจรุนแรงมากเลยว่าจริงๆแล้วอะถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนที่ยึดติด ยึดมั่นกับการวางแผนมากแต่ว่าหัวใจผมอะชอบที่จะให้รายละเอียดข้างในมัน ตรุมตุมบุ้ม อะไรแบบนี้มากเลยอะหลังจากที่ผมค่อนข้างยุ่งกับการทำงานมากๆเลยใช่ไหมครับจนไม่มีเวลามาทำคลิปเลยแต่พออ่านหนังสือเล่มนี้จบปุ๊บผมต้องกระโดดลุกขึ้นมาเพื่อที่จะพูดถึงหนังสือเล่มนี้เลยแล้วก็นึกไปถึงนิสัยตัวเองที่ชอบเลขแบบว่าเลขที่โดยทั่วไปมักจะมองว่าไม่สวยอะไรเงี้ยเออซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่แบบว่าตั้งนาฬิกาก็ยังเป็นแบบนี้แต่ว่าทำมันเป็นปกติจนลืมคิดถึงมันไปแล้วจนมาอ่านหนังสือเล่มเนี้ยถึงได้คิดถึงมันขึ้นมาแล้วก็เอามากลายเป็นหัวข้อเปิดคลิปนี้เลยอะไรเงี้ยครับ พอผมอ่านจบแล้วอะผมก็เข้าใจเลยว่าทำไมฮายาโอะมิยาสกิถึงได้เอาถึงได้เอาหนังสือเรื่องนี้มาเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างภาพยนตร์เรื่อง Howl's Moving Castle ใช่ไหมครับอ๋อผมออกเสียง <laughs> สลับไปมาตลอดเวลา เพราะว่าจริงๆแล้วผมเข้าใจว่ามิยาสกิเป็นคนแบบนี้เลยคือเขาเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนนะครับแต่ว่าเขาเป็นคนที่ยุบยับวุ่นวายมากเหมือนกันอะโดยเฉพาะฉาก crowd scene ที่มีอยู่ในทุกเรื่องแบบ The Boy and Heron ตอนแบบตอนแบบนกแก้วทำอาหารใช่ไหมใน Spirited Away ตอนทำอาหารหรือตอนแบบตอนที่มีพวกปีศาจมาที่เออเขาเรียกว่าอะไรวะออนเซ็นเขาเรียกเขาใช้คำว่าอะไรนะครับผมลืมมันแบบวุ่นวายมากหรือว่าอันนี้คือฉากที่ผมประทับใจที่สุดในเรื่อง Howl ก็คือฉากที่แบบในห้องนอนของฮาวที่ของขลังแบบเต็มไปหมดเอาไว้กันแม่มดแห่งทุ่งร้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งมันยุบยับวุ่นวายมากแล้วเป็นอะไรที่แบบผมแต่มันอยู่ภายใต้กรอบที่เป็นระเบียบแบบแผนอะแต่ว่ามีความเละเทะวุ่นวายเอออีกอย่างนึงที่ทำให้รู้สึกว่ามิยาสกิก็น่าจะเป็นคนแบบนี้เพราะว่าในเรื่องที่มิยาสกิบอกว่าจะทำเป็นเรื่องสุดท้ายนะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไอฉากที่ต่อบล็อกขึ้นมาเนี่ยทั้งหมดกี่บล็อกนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเอ้ยจำไม่ได้แล้วกี่บล็อกคือบล็อกแต่ละบล็อกเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทรงสี่เหลี่ยมน่าเบื่อน่าเบื่อครับมันก็เป็นทรงปริซึมฐานสี่เหลี่ยมทรงทรงกระบอกทรงกลมทรงสี่เหลี่ยมลูกบาศก์ใช่ไหมครับแล้วก็ทรงสามเหลี่ยม แบบหน้าจั่วหลังคาอะไรซึ่งเห็นไหมว่ามันก็คือแบบความวุ่นวายแบบหนึ่งที่ไม่ค่อยมั่นคงเลยแต่ว่ามันต่อกันขึ้นมาได้ขึ้นมาสูงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย ผมก็พยายามที่จะหาเวลาว่างมาทำคลิป YouTube นะครับแต่ว่าก็ อาจจะหลังจากที่อ่านเล่มสองและเล่มสามจบนะครับ <laughs> ทีนี้คำถามสุดท้ายก็คือเลขศูนย์ถึงห้าสิบเก้าจะเลือกเลขอะไรดีครับ